เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแต่วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยังวันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้ รู้ ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่อยู่เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ โอ้ดวงใจใจเจ้าเอ๋ยอยากจะรู้นะตอนนี้นะที่นี้ตัวเจ้านั้นนั้นจะเป็นเช่นไรยังเหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่าฉันกลัวเธอไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอเธอคนเดียวที่ฉันยังเป็นห่วงห่วงตัวเธอ โอ้ดวงใจใจดวงน้อยเฝ้าถนอมตั้งแต่เล็กเก็บเอาไว้คอยฟูมฟักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งจะหายไปฉันคงอยู่ไม่ไหวทำอย่างไรหากตอนนั้นนะฉันไม่มีเธออยู่ เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่อยู่เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอเชิญทุกคนมารับชมวิดีโอ จากใจเพื่อร่วมงาน ถึงตาน้อยและตาสลงเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ก็ ในโอกาสเกษียณนะครับของ พี่น้อยแล้วก็พี่รองนะครับซึ่งพี่รองก็เป็นหัวหน้า สินเชื่อของสหกรณ์การเกษตรของเรา ก็ในโอกาสนี้ขอขอ อวยพรนะครับให้ พี่รองกับพี่น้อยนะครับซึ่งได้ทำงาน มากับสหกรณ์อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือสหกรณ์ของเราได้พัฒนาและเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันขอขอขอบคุณนะครับแล้วก็อวยพรให้ทั้งสองท่านจงมีความสุขความเจริญในภายภาคหน้าต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผู้การครับวันแรกที่ได้รู้จักกับน้าหลองน้าน้อย คิดว่าทั้งสองคนเป็นยังไง และวันสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกันเป็นอย่างไรครับ
อืมสำหรับน้าหลองนะครับน้าหลอง วันแรกที่เจอกันรู้สึกว่าคุยไม่รู้เรื่องครับ และน้าน้อย วันแรกที่เจอกันไม่ได้เจอครับเพราะไม่ค่อยได้เจอ แต่พอได้ทำงานร่วมกันทั้งสองคนทั้งสองคนเป็น ผู้ใหญ่ที่ใจดีครับนะครับ ใจดีกับน้องๆนะครับไม่ว่าจะพูดอะไรนะครับ ก็ใจดียิ้มตลอดนะครับ แล้วก็ทำตามคำสั่งคำบังคับบัญชาช่วยเหลือน้องๆครับ
ครับแต่สำหรับ พี่น้องนะครับและกับพี่น้อย ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกันมานะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบปีพอดีเลยนะครับก็ ประทับใจนะครับในการร่วมงานกับพี่น้องกับพี่น้อยนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับวันกำลัง ให้ดูนะครับ เป็นแบบอย่างนะครับ จากพี่ๆทั้งสองคนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
น้าโจ๊กครับ มีความในใจที่อยากบอกน้าหลองน้าน้อย หรือคำอวยพรให้กับทั้งสองคนไหมครับ
ค่ะหวัดดีค่ะพี่หลงพี่น้อย ถึงกับ อีโหลงเนี่ยนะจ้อน <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับเวลาที่อยู่รวมกันมาแล้วนาน ได้ว่าเราพูดคุย ปรึกษากับพี่หลงพี่น้อยหลายๆเรื่อง อืมขอให้มีความสุขในชีวิตเกษียณแหละขอบอกว่าสหกรณ์นั้นคงเงียบไป มากๆเลย นะ ก็ไม่ได้ยินเสียงพี่หลงเดี๋ยวยอกเดี๋ยวเหลียวตอนนี้นะวะนะ ถึงก็ก่อยมาเยี่ยมกันมั้งเลยนะพี่หลงนะจะมาได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าแล้วก็การในวาระเกษียณของทั้งสองคนนะคะฉลองกับหน่อยนะคะก็ขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณ อย่างมีสติแล้วก็รักษาสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรง ค่ะ
พี่น้อยมี มีความสุข เอ่อเคยกระทบกระทั่งอะไรก็ขอ อภัยณที่นี้
ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะคำปรึกษา และมิตรภาพดีๆ สิบหก ปีที่ผ่านมาครับ ขอบคุณครับ
ก็อยากจะบอกน้าน้อยกับน้าหลองว่า ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆ ความรู้สึกดีๆ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะที่มีให้กัน รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ทำงานร่วมกัน หลังจากนี้ไปก็ขอให้ทั้งสองคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสันต์วันเกษียณ โชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก็สุขสันต์วันเกษียณนะคะน้าหน่อยน้าร้องขอให้น้าทั้งสองคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้โชคดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสเกษียณอายุงาน ขอบคุณสำหรับความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพตลอดระยะการทำงานที่ผ่านมา ขอให้ชีวิตหลังเกษียณเต็มเปี่ยมด้วยความสุข และได้ทำในสิ่งที่รักครับ
ครับสำหรับปาล์มนะครับก็ขออวยพรให้น้าหลองกับน้าน้อยนะครับ มีความสุขในวัยเกษียณนะครับ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ
ก็ขอให้น้าหลองกับน้าน้อยนะคะ มีชีวิตวัยเกษียณนะคะที่ สดใสนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ขอให้น้าน้อยกับน้าหลองหลังจากเกษียณขอให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงมากๆครับ
ขอให้น้าหลองน้าน้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆหลังเกษียณค่ะ
ขอให้พี่หลองและก็พี่น้อยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ
อาน้าหลองครับหรือว่าอาน้าน้อยนะครับ เป็นทั้งเพื่อนและก็เป็นทั้งรุ่นพี่นะที่ดีมาก เกษียณอายุคนนี้ครับขอให้ น้าทั้งสองครับ มีความสุข หลังจากเกษียณแล้วครับ
ก็ ต้องเอิดก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางนาร้องทางนาหน่อยที่ตั้งแต่มาทำงานที่นี้ก็ได้ให้ความช่วยเหลือให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานต่างๆมาตลอดค่ะหลังจากเกษียณก็ขอให้นาหน่อยกับนาร้องใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขค่ะหากคิดถึงน้องๆก็แวะมาเยี่ยมน้องๆด้วยขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนาฉลองและนาน้อยที่สอนงานนะครับ และขอให้สุขภาพ นาน้อยและ นาร้องแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ
แม้บทบาทและหน้าที่จะสิ้นสุดลง แต่ความทรงจำดีๆ และความผูกพันจะยังคงอยู่ ขอให้น้าหลองและน้าน้อยมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และได้ใช้เวลาอย่างมีความหมายกับสิ่งที่รักนะคะ
พี่โอครับได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานร่วมกับน้าหลองและน้าน้อยครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับ การปฏิบัติหน้าที่การไปพูดคุยกับสมาชิกจังหวะเวลาที่สมาชิก มีความรู้สึกอย่างไรสามารถที่จะแก้ปัญหาล่วงหน้าได้ และก็ ในการปฏิบัติงาน สองคน ทั้งน้าน้อยนะน้าหลงน้าน้อยทั้งสองรูปแบบนะครับของน้าหลงคือพูดพูดดังฟังชัดสมาชิกเข้าใจให้นะครับของน้าน้อยนะครับ สามารถที่จะ รู้จังหวะจะโคนในการเข้าหาสมาชิกได้ง่ายขึ้น
พี่บูครับ เมื่อเอ่ยถึงน้าหลองและน้าน้อยจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ส่วนน้าฉลองจะนึกถึงความรัวความเร็วความดังความชัดเจน หมายถึงน้ำเสียงของการพูดของน้าฉลอง ส่วนของน้าน้อย ความขรึม ความสุขุม แล้วก็ผู้เป็นนักวิชาการมีหลักการ ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะลอง วันไหนวันเที่ยงไม่มีอะไรกินนะมาหลับบนเราไปกินข้าวกันนะ
และและคำพูดติดปากของน้าหลองที่จะไม่มีวันลืมไม่
อืมน้าร้องอะครับน้าร้องอะลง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 เลยเร็วเลยเร็วเบรกก่อนเบรกก่อน ไปไปไปลงลงตอนนี้ตอนนี้แล้วนี่มาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวก็น้าน้อยอ่ะ
เขาหน่อยอ่ะเขาหน่อยนี่นะมันเป็นปันนี ถ้าทำไมทุกกันมันจะทำปันนีไง เข้าใจไหม พี่สาวครับ ถ้าให้ตั้งฉายาให้น้าหลงน้าน้อยจะตั้งว่าอะไรครับ
น้าหลองผมย้อย น้าน้อยไม่ผม
คุณเมียมครับ ขอสามคำเด็ดๆให้น้าหลงกับน้าน้อยหน่อยครับ
ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ